ข้อนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการเลือกรูปภาพมาใช้งานเฉพาะส่วนที่เราต้องการ โดยใช้เครื่องมือ crop ตรงนี้ อย่างรูปภาพตัวนี้จะมีองค์ประกอบหลายอย่าง เราไม่อยากได้รูปอื่นๆ เราอยากได้รูปปลาอย่างเดียว ก็ใช้เครื่องมือ crop ตรงนี้เลื่อนมาแล้วก็คลิกลาก ครอบพื้นที่ส่วนของภาพที่ต้องการจะใช้ สังเกตจากเส้นตารางที่ครอบรูปภาพอยู่ อันนี้คือส่วนที่เราจะดึงมาใช้งาน ส่วนที่อยู่รอบนอกตรงนี้จะเป็นส่วนที่เราไม่ได้ใช้จะถูกตัดทิ้ง หรือถูกบังลงไป ใน Photoshop CS ห้า คุณสามารถเลือกสีของพื้นที่ในส่วนที่คุณไม่ได้เลือกได้ว่าจะให้เป็นสีอะไร ก็คลิกปุ่ม Color เลือกสี กำหนดความโปร่งใสได้ว่าต้องการให้โปร่งใสประมาณเท่าไหร่ แล้วก็เลือกแบบ Perspective ได้ Perspective ก็คือในกรณีที่ภาพไม่ตรง สามารถที่จะคลิกแล้วก็ดัดเพื่อทำให้ภาพตรงได้ เมื่อเลือกภาพได้แล้วก็กด Enter คุณก็จะได้รูปภาพนะคะตามขนาดที่กำหนดพื้นที่เอาไว้ ดูอีกตัวอย่างหนึ่ง อย่างรูปภาพตัวนี้จะมีรูปดอกไม้เยอะแยะเลย คุณต้องการจะใช้แค่รูปดอกทิวลิปสีแดงตรงนี้ คุณก็ใช้เครื่องมือ crop คลิกลากคลุมดอกทิวลิปสีแดง แล้วก็คลิกลากปรับพื้นที่ส่วนเฉพาะที่ต้องการให้พอดีก่อน จากนั้นก็กด Enter ก็จะได้รูปภาพตรงนี้ขึ้นมา รูปภาพตรงนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราตัดออกมา ถ้าคุณกด Alternate และหมุนนะคะ ลูกบอลเมาส์ก็จะขยายภาพขึ้นมาดูได้ หรือจะหมุนย่อตรงนี้ลง หากต้องการทราบขนาดจริงของภาพนะคะ ก็คลิกที่เมนู Image แล้วก็เลือกคำสั่ง Image Size ก็จะเห็นขนาดจริงของภาพว่าประมาณกี่พิกเซล ก็จะมีความกว้างความสูงประมาณเท่านี้ จากเดิม สามพัน กว่าพิกเซล ก็คลิกโอเค คุณก็สามารถที่จะเลือกภาพมาใช้งานเฉพาะส่วนตรงนี้ได้